ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนานานะคะทุกคน และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม อาจารย์เวิลด์นั่นเองนะคะทุกคน เย้ อุ๊ย น้องนานาลืมบอกเลย ใครที่พร้อมดูคลิปแล้วนะคะ น้องนานาขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ งั้นเราไปชมคลิปกันเลย bye let's go go ตอนนี้ทุกคนน่าจะกดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเข้าคลิปกันเลยนะคะ คลิปมีอยู่ว่า ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าร้านขนมปังของพวกเราเปิดแล้วนะคะทุกคนเย้ในที่สุดก็เปิดทีนะคะทุกคนร้านขนมปังเปิดเร็วนะคะ เราจะเข้าไปกันนะคะ นี่ค่ะร้านขนมปังของเรามันไม่มีป้ายแบบร้านสัตว์แล้วนะคะทุกคนเย้น้องนานาดีใจมากเลยเพราะ มันมีร้านขนมปังแล้วค่ะ <laughs> น้องนานาลอยคอยมาตั้งนานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันค่ะ นี่ค่ะน้องนานากะว่า น้องนานากะว่าถ้ามันมีร้านขนมปังเปิดใหม่แบบนี้แล้วอะน้องนานากะว่าน้องนานาจะทำคลิป 24 ชั่วโมงอีกคลิปหนึ่งนะคะ ใส่ได้ยัง ใส่อีกไหมล่ะ เราสามารถทำอาหารได้นะคะทุกคน ใครไม่เชื่องั้นเราไปทำกลอง งั้นเราลองไปทำกัน นี่ค่ะอันนี้จะเป็นโซนของร้านขนมปังอะไรต่างๆนะคะทุกคน คือ น้องนานาภูมิใจ <laughs> น้องนานาภูมิใจมาก นี่ค่ะเราสามารถทำกาแฟทำอะไร ต่างๆให้คุณลูกค้าดื่มได้นะคะ น้องนานาจะเอาตัวนั้นยังไม่แก่ เราสามารถทำชาได้ด้วยนะคะทุกคน เราต้องเปิดก่อนนะคะเราไม่ต้องไปกดเลยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะให้พวกเราเลือกชานะคะ เขาก็จะให้เลือกกาแฟนะคะน้องนานาจะเลือกเป็นอันแรกเลยนะคะเหมือนโกโก้นะคะ นี่ค่ะได้เร็วนะคะทานได้นะคะทุกคนถ้าเราสามารถทำขนมได้ด้วยนะคะทุกคน พอเราเหยียบตรงนี้ปุ๊บมันมีของขวัญ อร่อยอ่ะน่าเกลียด ดี <laughs> เดี๋ยวเรามีคนตรงนี้น้องนานาเห็น มีคนน้องนานาเห็น เราสามารถ ทำอันนี้ได้ทุกคนรู้จักปะ มันสามารถทำขนมได้ เราจะเอาอันนี้นะคะแอปเปิ้ลลงไปกัน เราจะเอาแบบไหนดี เราจะลองแบบนึงนะคะ โอเค มาแล้ว เราสามารถทำขนมหวานได้นะคะทุกคน เขาให้เลือกข้างบนก่อนนะคะน้องน่าจะเอาตรงกลางนะคะ ไส้อะไรดีอันนี้เขาให้เลือกไส้ปะ น่าจะให้เลือกไส้นะคะ น้องนานาเอาตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ ได้อะไรเอ่ย น่ารักน่ากินด้วยนะทุกคน อร่อย อันนี้เราสามารถแพ็คกลับไป กินที่บ้านได้นะคะทุกคนคือเลิศมาก เราสามารถห่ออะไรกลับไปกินที่บ้านได้นะคะแถมชานี้ก็กินได้ด้วยนะกินเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปวางตรงนี้นะคะ ดีเลิศ อันนี้เราสามารถทำน้ำผลไม้ได้นะคะ ดีมากจะสามารถทำอะไรก็ได้ให้เก็บน้ำผลไม้ อันนี้คืออะไรอ่ะมันต้องแลกกับบัตรเหรอ นี่ไงบัตรนะคะ น้องนาว่ามันต้องมีความลับ เราไม่สามารถเปิดได้โอ้โห โอ้ มันกดไม่ได้นะคะ ทุกคนแต่ร้านนี้คือดีมากเลยนะ ดีกว่าน้องนานาคิดอีกอ่ะอันนี้มันมีบลูเบอร์รี่อะไรต่างๆยังไม่สามารถห่อกลับบ้านไปกินได้นะคะ เนี่ยค่ะ น้องนานาจะลองเอาขนมปังใส่ถุงดูนะคะ น้องนานาจะกินไหนดี กินอันนี้แล้วกันค่ะเป็นโดนัทนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปนี่ค่ะ พอเราเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นโดนัทนะคะ แบบนี้ค่ะ ฟูจิรสมาก น้องนานาจะเอากลับเข้าชั้นเหมือนเดิมกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะครูร้านนี้ดีรสมาก เราสามารถทำขนมต่างๆแล้วก็กาแฟได้นะคะเราสามารถทำน้ำชาได้นะ นี่ค่ะน้ำชาเนี่ยเหมือนโกโก้เลย <laughs> มันคือโกโก้ อุ้ย 20%แล้ว ไม่เป็นไรค่ะทุกคน คือร้านนี้ดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิป ตรงนี้กันเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ปุยปุยเจอกันคลิปหน้าค่ะ จุ๊บ